สวัสดีครับ สวัสดีจากบ้าน CuestHouse นะครับ เริ่มต้นด้วยมีแมวขี้อ้อนอยู่แถวนี้นะครับ 2-3 ตัวมานั่งรอให้รูปนะครับ ทักทายหน่อยเบนนี่ ทักทายแม่หนูหน่อยครับ เบนนี่นะครับ เบสต้า กับบูเวฟ ทุกตัวทานอาหารเรียบร้อยแล้วนะครับ อะไรเธอ เธอจะอ้อนอะไรจ๊ะ อ้อนอะไรคะ อ้อนอะไรคะ เบลล่า ชึบ เบลล่า เบลล่าก็จะมารอให้รูปนะครับ แต่ไม่กล้าลง พอดี มีเด็กแก๊งเฝ้าอยู่ มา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  รูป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  เจ๊เอ๋ เบลล่า กองก้น กองก้นอีกแล้ว กองก้น กองก้น เอวจ๋า เสียงเล็กเสียงน้อย เสียงอ่อนเสียงหวาน เบลล่านะครับ สบายดีนะครับ เบลล่า เมื่อคืนนะที่บอกว่าจะเอาเบลล่าเข้ากรงเนาะ ให้เขานอนในกรง แล้วก็ตอนเช้าว่าจะมาปล่อยเขา เพราะว่าเขาจะได้แบบมีเวลาไปกินอาหารกินน้ำขับถ่ายดีๆอะไรอย่างนี้ <laughs> เนี่ย อย่ากันละ อย่ากันละดูนะ เวฟ เวฟ เดี๋ยวโดนเบสต้า โดนเบสต้า จริงบูเวฟอย่างที่บอกครับตัวใหญ่กว่าเขานะครับ ถ้าจะทำนี่ไม่เหลือฮะ แต่ว่าเหมือนยอมเบสต้าตลอดบูเวฟ แต่ว่าถ้าเป็นกับเบนนี่นี่ บูเวฟไม่ยอมนะครับ แต่กับเบสต้านี่บูเวฟยอม ส่วนตัวนี้ก็โกงก้นอยู่เนี่ย <laughs> เมื่อกี้ยังเล่าไม่จบฮะว่า ตอนแรกจะอะไรนะ จะเก็บเบลล่าเข้ากรงใช่ไหมครับ ให้เขานอนในกรงช่วงกลางคืน เขาจะได้แบบ กินอาหารขับถ่ายกินน้ำอะไรได้สบายๆ แล้วตอนเช้าก็จะปล่อยเขาปกติ แต่ไปมาพอเห็นพฤติกรรมสองส้มฮะ นี่เบสต้านี่ตัวดีเลยฮะ เหมือนอะไรวิ่งไปแหย่เขาไปกวนเขาอะไรเงี้ย ทำให้เบลล่ากลัวอย่างเงี้ย แล้วก็เดินออกมาเชิดๆใส่เขาดูแล้วเนี่ยจ้องเบลล่าละ อาการอย่างเงี้ยเบลล่าเขาก็จะเก่ง พอรู้ว่ามีโดนหันมาเมื่อกี้เห็นเพื่อนจ้องนะครับ เขาก็จะเก่งไม่ค่อยกล้าขยับตัวแล้วเนี่ย เข้าห้องน้ำไม่กล้าเข้า เนี่ยดู เบสต้านะครับ จะอารมณ์อย่างเงี้ย น้องนี่เบลล่าจะไปเข้าห้องน้ำจะไปกินข้าวจะไปอะไรเงี้ย เขาก็เก่งอยู่อย่างเงี้ยครับ สุดท้ายเลยต้องจับเข้าไปอยู่ในกรงก่อน แต่เมื่อคืนพอเห็นพฤติกรรมเขาแล้ว เลยคิดว่าจัดการตัวนี้ดีกว่า <laughs> เลยเปลี่ยนนะ เลยจับเป็นเบสต้าเบนดี้เข้ากรงแทนฮะ แล้วก็บูเวฟเดอะแก๊งปลาทู จับตัดนิสัยเลยนี่ ชอบแกล้งเพื่อน ชอบแกล้งเพื่อนก็เลย แล้วเหมือนเขารู้นะ เหมือนรู้ว่าเบลล่าแบบกลัวเบลล่า panic อย่างเงี้ยฮะ ก็เลยทำ ก็เลยกลายเป็นว่าเมื่อคืนเอา the gang เข้ากรงแทนแล้วเบลล่าอยู่ข้างนอกอิสระนะครับ แล้วก็ตอนเช้าก็มาปล่อยเขาเหมือนเดิม นี่ก็อยู่ข้างนอกมาตั้งแต่เช้านะครับ เดิมนะครับ ปลาทู ปลาทูมาทักทายแม่น้องหน่อยลูกมา ปลาทู ปลาทู เพื่อพลานามัยที่สมบูรณ์น้ำมันยาคู ดูเดี๋ยวนี้ก็เริ่มจี๊ดนะครับ เวลาเบลล่าเผลอๆนี่ชอบวิ่งไปงับเข้าข้างหลังแล้วก็วิ่งหนี เบลล่าก็จะกันเกรี้ยวกราดไป เป็นระยะระยะ แม่ติมเมื่อกี้ตอนขึ้นมาแม่ติมนั่งอยู่ตรงโซฟาฝั่งนู้นนะครับ แล้วก็วิ่งมาหลบตรงนี้เหมือนเดิมแม่ยิ้มให้กันด้วยสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ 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 เอ๋ เมื่อไหร่เราจะดีกันได้คะเนี่ย เนี่ยพยายามกระพริบตาช้าๆกระพริบตาช้าๆบอกรัก เราดีกันนะ ไม่ได้แบบใช้รำคาญ โอเคครับ เราก็มีสมาชิกใหม่เราด้วยนะครับ เป็นนี่เดี๋ยวจะขอเก็บทุกตัวนะครับเข้ากรง สัก 2-3 ชั่วโมงนะครับเพื่อให้สมาชิกใหม่เราออกมาเดินนะครับ จ๊ะเอ๋ซาบะจ๋าทักทายหน่อย แอลซาบะนะครับ ครับครับ เดี๋ยวต้องทายาที่จมูกให้นะครับเดี๋ยวทายาที่จมูกแล้วก็ป้อนยาเย็นเขา เอ๋จ๋าจ๋าก็ยังคุมผ้าให้เขาอยู่นะครับเพราะว่า กล้องไม่โฟกัส ยังคุมผ้าให้เขาอยู่เพราะว่าเขาส่วนตัวอาจจะคุมผ้าให้เขาอีกสักไปสัก 2-3 วันนะครับให้เขารู้สึกมีที่ส่วนตัวของเขา แล้วก็จะเริ่มปล่อยครับมันไม่จะเริ่มเปิดผ้าแล้วก็เดี๋ยวช่วงวีคแรกนี่ก็จะยังไม่ปล่อยรวมนะครับผมจะปล่อยเขาเดินเล่น ส่วนตัว จึ๊บยกเว้นแม่ติมฉันเก็บไม่ได้ <laughs> นะครับแต่ว่าตัวอื่นเดี๋ยวจะเก็บหมดนะครับแต่ปกติแม่ติมนี่โอเคอยู่แล้วเขาไม่ไปไม่ใช่แมวละลานแมวตัวอื่นอยู่แล้วฮะ โอเค ทักทายแม่อ้อนหน่อยลูก เจ๊เอ๋ โอเคนะครับเดี๋ยวถ่ายคลิปเขาส่งให้อีกทีหนึ่งแล้วเขาเดินเล่น อ๋อ นะมาแล้วนี่ดูบูเวฟเนี่ยอย่างเงี้ยแล้วทุกตัวชอบมาจ้องตอนที่บูเวฟมากินข้าวมาเข้าห้องน้ำมาทำธุระส่วนตัวเนี่ย แล้วเดี๋ยวพอบูเวฟตกใจไม่ใช่เวฟเดี๋ยวพอเบลล่าตกใจวิ่งหนีไปก็แต่ตัว หางฟู วิ่งทำท่าจะวิ่งไล่กันแต่เขาไม่ได้ตีกันนะ แต่ว่าทำเพื่อน panic เนี่ยมันอาการล่าเหยื่อล่าเหยื่อ มองเบลล่าเป็นเหยื่อกันพวกนี้ เนี่ยเปสต้านี่ตัวดีเลย นี่ดูนะดูครับนี่ล่าเหยื่อล่าเหยื่อ เบลล่าเขาก็ยิ่ง panic อยู่ อ่ะเดี๋ยวจะให้ดูนะว่าจะจบยังไงนะครับ ส่วนใหญ่จะจบโดยเบลล่าจะตกใจแล้วก็วิ่งหนีเตลิดไป แล้วก็ตัวอื่นก็จะไปวิ่งไล่เบลล่าแล้วก็เดินออกมาเชิดๆอย่างมีความรู้สึกว่าฉันคือผู้ชนะอะไรประมาณนั้นฮะจะจบประมาณอย่างนั้น ก็ เด็กๆทานข้าวทานอาหารเปียกกันเรียบร้อยนะครับมีของสองส้มกินเหลืออยู่ไม่หมดนะครับ แต่ว่า ตัวอื่นส่วนใหญ่ก็จะกินกันเกือบหมด อ๋อแล้วแต่รอบอาหารกระป๋องด้วยบางรอบก็ น้องชอบก็จะกินหมด รอบไหนที่ไม่ชอบอย่างกรงเนี่ยของกรงบูเวฟไม่เหลือครับทุกอย่าง กรงปลาทูอันนั้นปลาทู โอเค แยกย้ายกันไปละ โอเคสงบศึกดี โอเคนะครับสวัสดีครับสวัสดีจากบ้าน CuestHouse ครับ เงียบ